สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะวันนี้จะเป็นคลิปแวนการดีไฟภาษาไทยนะคะวันนี้จะเป็นการเจอกันของ deck Nation บรันเกตนะคะ และ Nation ลิดิคอลโมนัสเทริโอนะคะบรันเกตนี้ก็จะเป็น deck ของเซราไวนั่นเอง ส่วน มาจาก Nation ไอดอลลิดิคอลก็จะเป็นสายอะไรเอ่ย
เป็นสายของคาริซ่าเป็นสายเก่าที่มาในชุด LB01 ซึ่ง
ก็คือมังกรนั่นเองทุกคนเรียกร้องกัน
ใช่ซึ่ง มันได้รับของเสริมเนาะจากของ LB02 นิดหน่อย
โอเคอะเรามาดูกันว่า2 deck นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ
ครับผมก็ของสำหรับหลักสำหรับ deck นี้เนาะก็พี่โอไม่มองว่าเป็นของสายที่มันซับมันแต่คือ trigger ต่างหากล่ะ ไปยิงชุบ
เพียก่อนละกัน
เป็น3 ใบเลย
เปลี่ยนสี
นี่ครับ
แต่รับแวนการ์ดลูบี้เลส
สำหรับแวนการ์ด คาริซ่าครับ
จั่วหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งค่ะ ยากเลยทิ้งเกตหนึ่งใบนี้ ไลท์ค่ะเป็น อะไรไม่รู้ชื่ออะไรอะคิวบาบูคินาบู
คิวล่าบูมั้งจำไม่ผิด
อะไรก็ไม่อะไรก็ได้อย่าตัดพีจีที่ยาเข้าโซพอทิกเกอร์ได้หมด ไม่เอาเวอร์
โอเวอร์
แปะ เลส
เดี๋ยวสองวันนี้มันโผล่มา หนึ่ง สอง
หัวทิกเกอร์ล้วนเลยขี่ดอก
เอ้าก็บอก trigger ไม่เป็นไร
3-4เลยผ่านเลย
เทนจูอ่ะโอ้โหมือล้นมาก ทิ้งคาริซ่าไปเลยมันล้น ride ครับ skill ของตัวเริ่มก่อนตัวหนึ่ง skill บอกว่าเมื่อลงสนามมาช่อง van นะผมโดยการ ride ทับตัวนี้ไป7หยิบได้คอเลตเกณฑ์หนึ่งต่ำกว่าได้ไม่มี
สับไปได้เกาะ
แหละที่เหลือสับไปตายก่อน ไปเลยไม่มี rear guard ครับบวก 5,000ได้เช็ค
โนกาด
จี
ไม่มี
กันเลย
เทิร์นจั่วหนึ่ง ทิ้งหิวทิกเกอร์
โอเค
ไลท์ค่ะ ขอการ์ดจากมือหนึ่งใบมาอยู่ที่คุกเดี๋ยวนี้
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาคืน
ได้เลย โจมตีไปที่แวนการ์ด
No guard
ไดเช็ค ไม่มี
damage check ชี้พลัง
ผ่าน
stand and draw ทิ้ง heal ไปเลย ride คาริซ่าเกรด2บอกว่าเมื่อ ride ทับคาริซ่าเกรด1สวัสด1เปิด7หยิบเออร์คอเลตเกรด2ต่ำกว่าได้1ใบ ไปคนนี้แล้วกัน ที่เหลือก็สับไปเรียงใต้กล่องเหมือนเดิม เดี๋ยวโดนขังอีกเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวประกันมาทีเดียว
โนกาด
แป๊บหนึ่งบวก5,000ก่อน <coughs> โนกัด ไม่มี
ไม่มีอาการู้
จบ turn
สแตนและจั่วหนึ่งใบ ทิ้งตัวนี้แล้วกัน ไลท์ค่ะ เป็นเซรัสไว้
โอเค ทำยังไงกันนะ
การ์ดจากมือหนึ่งใบเข้ามาอยู่ในคุก
โอ้ โห
จั่วคืนไปหนึ่งใบ
โอ้วะโอ้ยกลับอ้าวโทษทีครับ
ไม่เป็นไรเอากลับมาด้วย
โอ้โห
บวก5,000
ใจร้ายอ่ะ
จะได้กว่านี้ บัตหนึ่ง
จะใจร้ายกว่านี้ให้ได้แบบคีโอเวอร์เลย
โซบาร์ จั่วหนึ่ง และแบทเทิล แวนการ์ดบวกหมื่นบวกไดเพราะว่าพี่โอ๊ตคุก3ใบ
โอเค โอเคครับ ไม่กัด
23 3ได้เช็ค
ไม่กัด โอ้ยเจสี่
คี ให้แวน อันนี้15 18อ่ะข้างนี้แล้วกัน
ข้างเท่ากันเลยโอเค2 damage ฮิว
มาตีไม่เข้าหนึ่งเลน
ไม่ได้ละแต่พลังแวน ไม่ออกมาดอกหลังว่าฮิวเนี่ย
28,000
จะมองว่ากาไม่ได้
กลับมาแล้วก็ปล่อย
โอ้
ผ่านเทิร์น
ไหลไปไกลเลยทีนี้ Stand and draw โอ้ยอย่าเกี่ยวเกิน ในนั้นมีตัวนี้2ใบละทิ้งเลย เต็มบ้านไปหมดแล้ว ไลท์คาริซ่า skill ของคาริซ่า counter blast หนึ่งไม่เหยียบทับเกรด2มานี่ search หาออเดอร์ มุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอลขึ้นมือ
ไม่ให้เปลี่ยน
จะเป็น มีบอร์ดให้หน้าตีซะด้วยสิ
ตีเลย
งั้นขอเลยแล้วกันนะ นี่ครับ จากนั้น ข้อ ดีไหมพอเลยแต่ไม่ทำ skill หรอกเปลืองเพราะว่า counter blast อ่ะเอาไปประกันในพวกนี้มันดีกว่า ปึ๊กปึ๊ก soul blast กัน เดี๋ยวนะทำไมเราไม่จ่าย soul blast ให้หมดก่อน ชึบเก็บไปก่อน soul blast หนึ่งประกัน อีกหนึ่ง soul blast ประกัน ต้องงี้สิ
โอเคแล้วพี่โอก็ โดนถูกฮิตก็ยิงเด้งไม่ได้แล้ว
จึง เดี๋ยวทำไมตรงนี้สิขอไว้ฮะ ไปเลย เอาแล้วก็เลยทุกใบบวก 5,000แวนตีได้3เบ้าทำไม
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แล้วไง แวนตี เดี๋ยวนะ แม่เดี๋ยวโดนเสพสองข้าง1 2 3 ต่อฮิตหนึ่งเป้ามี skill
ปล่อยหมดเลยจ้ะ
โอเค twin drive ได้แล้ว critical นี่ไง ขีดให้ van อะไรคนนี้ second check ไม่มี PG
เซรับไว้และ ขีพลังแวนการ์ด
โอเค ฮิตไป3ครั้ง skill คนนี้บอกว่าไม่เห็นฮิต1ครั้งบวกไป5,000มี3ครั้งเลยบวกไป20,000ละ ได้บวกไป15,000เป็น20,000 skill van เมื่อฮิตตัว1บวก1ตัว5,000รับพลังก่อนนะ18,000 23,000 33,000 38,000 13,000 33,000 38,000เท่ากันโอเคงั้นพลังข้างไหนก็ได้ข้างนี้แล้วกันอีกรอบนึง อีกครั้งหนึ่ง18,000 23,000 43,000ครับ
ข้างนู้น
48,000
ไม่มีโอ้ย2ใบ
48,000
เอา trigger ไป2ใบ
จบ turn
53,000จอหนึ่ง ไลท์ บาสหนึ่ง เอามาโซ2มือ2เรียกการ์ด2
ขอฝากพวกพ้องของข้าด้วย
เป็นเท่าไหร่แล้ว5 ใบ
5 ใบโซไม่มี
อะ ออเดอร์อ่านให้ฟัง ตะข่ายขององค์โอ้โหตะข่ายของเจ้าหญิงสงครามแห่งแสงออโรราการไล่ครั้งยิ่งใหญ่แห่งประวัติการติดกันเลย โซบา2มือไม้ทำอะไรได้ มันจะเอาแถวหลังทั้งหมดของพี่โอ๊ตไปขังแบบไม่เลือกเป้ายังไงล่ะ
งั้นเราเปลี่ยนการขังจาก vanguard
ไม่ได้
เอาไป
มีเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้มี7ใบ
7ก็คือ 65,000แถวหน้า
15,000
พอ
โอ้โหพลังหายไป10,000เลยต่อประกัน
ตีค่ะได้คีชนะเลย
งั้นบก็เอา PG ไปให้พี่ย่าก่อนเลยทิ้งคิดเข้า
ฮิว
แย่แหละ
พลัง ไม่มี ไม่มี
โอเคงั้นคุยกันได้
เพิ่งมาเหรอ PG เนี่ย 30,000 vanguard
No guard เลย damage check ไม่มี
35,000 vanguard
over ป้องกันเลย
ไม่นะ
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
โจการ์ด เพโซนะไลโด โอเคพี่ว่าจ่าย2 counter blast ประกันก่อน
ลบ5,000 5,000
1 2จ่าย1 soul ประกัน
ลบอีก5,000
จ่าย1 counter blast
ลบอีก5,000
เฮ้ยจ่าย2 counter blast ต้องประกัน4ตัวดิ นี่
ลบ5,000
ก็เป็น หัก persona
ทุกตัวลบ 5,000
หัก persona ไปเลย ไม่ได้ต้องทำให้มันเรียบร้อย อย่างแรกก่อนพี่ว่า persona มาเนาะเดี๋ยวเคลียร์ประเด็นก่อนทีละประเด็น อันนี้ทุกตัวมาจากการประกันหมดเลย ผลจาก persona โดนลบไอผลจากนี้เนาะลบคนละ5,000อันนี้หาย อันนี้หายไป5,000เหลือ5,000
โอเค
ออเดอร์ บวก5,000ในทุกตัวกลับมาแล้ว
ก็ข้างหลังก็ไม่ได้ไง
ก็มันบวก5,000ในทุกตัวไงก็นี่บวกหมื่นนี่บวก5,000 5,000เป็น11,000 5,000 5,000เป็น11,000เหมือนเดิม โอเค แบตตีที่3เป้าเดี๋ยวโดนเสพเอาแวนตีก่อน ข้างหน้าหมดเลย31,000อ๋อแวนบวก5,000ด้วย36,000
เราต้องโนกาด เพื่อที่จะรอด
งั้นเอาอะไรนะ ทวิตได้ ไม่มีคิริคอล ที่แวนพลังคนนี้ ไม่จัดไปเลย2ครี พลังคนนี้3 damage
แต่ไม่มีอะไรเล่นเลยไม่มีรีดกองเลยช้า3ทิกไม่นะ
ฮ่าฮ่า
ค่ะเราไปดูกันไฟที่2กันเลยนะคะ
นี่ครับ
พี่ยาเริ่มพี่ยาแพ้พี่ยาก็จะเริ่มก่อนอีกแล้ว
แน่นอน โอ้โหเปลี่ยน5เลย
เปลี่ยน3
นี่ครับ สลับมันกอดคอริซอ
จั่ว1ใบ
มือเราเนี่ย
ทิ้งยากนะเนี่ย ทิ้งฟอนต์เลย
โอเคครับ ไลคิวมาบู
ไลท์ อย่าบอกว่าใบนี้นะไม่ใช่ แล้วมันอยู่ไหน
เอามันแอบซ่อน
นี่อยู่ข้างล่างอยู่ดี
มาพร้อมตัดละ
แปะเลส1 2 3
โอ้ยเป็นนอร์มอนล้วน3ใบจะมีวีจีใบหนึ่ง
ผ่านเลย
จะยศจัว ทิ้งครับ ไลท์เริ่มหลังจัวแล้วไล่ไป7ไม่เจ็ด อีกแล้วเหรอ นี่เราเสียมือใบหนึ่งอีก
โนกาด
ยังไม่ตีเลยแต่ว่าจะตีแล้วล่ะบวก 5,000ได้เช็คโนทิกเกอร์
ไม่ตี ไม่กาด คี
ผ่านเลย
ตัว ทิ้งค่ะ เอามือหนึ่งใบเข้ามาอยู่ในคุกให้หน่อยจ้า
โอเคครับ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา
โซบาส1ค่ะ
โอ้โหฟอน
5,000มี2ใบใช่ไหม 5,000
ใช่ โดนฉันตีแน่ไปแล้วนะ
แวนการ์ด
โนกาด ไม่มีโอเวอร์
แวนการ์ด
15,000ครับ
15แวนการ์ด
โนกาดฮิวฮิวได้พลังแวน
ผ่านเลย
แซนจั่วครับผม ทิ้งฮิวครับไลท์ โซบัสหนึ่ง เปิด7 5 6 7ดูมือแป๊บนึงนะ คนนี้ ไม่สิ อยู่คนนี้ดีกว่า ไม่มีเรียกาศเลยเทคของคาริซ่าเกส2บวก5,000
ลงไหนก็ได้นะ
ไม่ลง ไป
โนกะ
ไหนเช็ค ผ่านเลย
สแตน จั่ว ไลท์
เอาละจะดูซิว่ามันไปทำที่3ไหมทำไปที่3ไหม
ไม่มี
อ้าวงั้นก็ไม่มี2ไม่มี3ไหล
อ่ะ23 2ไหน
ไปเลย
คิ
โอ้ชี้อีกแล้ว
พลังข้างคิเวียน
2 เมตร จะไม่มีเพอแล้วนะ ฮิวพลังแวน
อยู่อีกแล้ว
แต่ก็ไม่มีการแล้วมือ
20
เข้ามาเลย
ผ่าน
เดินจัว มือมีแต่พวก5,000ทั้งนั้นกลายไปได้ ทิ้ง ไลท์ คาตบันหนึ่งใบของแวนการ์ด หาออเดอร์มุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอล มีเลย2ตัวให้ตีเองอะ หน่อย อ่ะ สวัสดหนึ่งประกันฟอนต์ แล้วก็สวัสดหนึ่งประกัน ทับฟอนต์ไปเลย คอ ผิดเลน คอห้าชื่อแล้วออเดอร์ ทุกใบได้5,000พี่ว่าขอตีเป็นบวกหมื่นเลย แล้วก็แวนได้อีก5,000แวนตีได้3เป้าให้ผ่านไปเกียร์3แล้ว ตี2ตัวนี้พร้อมกัน อันนี้ได้หนึ่งนะ
18 28เนี่ยดีกว่าอ่ะได้หนึ่งเหรอ
ต่อ
ข้างๆเท่าไหร่มั่ง
ตอนนี้23อันนี้28ตอนนี้บอกว่าต่อฮิต1ครั้งแวนจะโจน1บวก5,000ได้1ตัวแล้วก็อันนี้เวลาเห็นแวนฮิตบวก 5,000 2ตัวเลยนะจะเป็นได้
งั้นเข้าเลยดีกว่าไม่กะ
คิ คีแวนพลังข้างนี้ ไม่มี
เกียร์สี่โอ้ยเกียร์สี่คู่เลย
โอเคอันนี้ฮิตไป2ครั้งบวก10,000 skill ของ vanguard จั่วหนึ่งบวก5,000จั่วหนึ่งบวก5,000 38,000
ทางโน้น
43,000 43,000
หิว
โอ้ยหิวได้ จบ turn
จัวหนึ่ง ไม่มีไร
อ้าว
สองหลังเข้ามา
มาสองหลัง
หน้า จัวหนึ่ง หมื่น กับได ตี
อย่าบอกนะ
เลียกาด
กะแล้วเชียว
ไหนอ่ะยังไม่มีเกซี
อ้าวบอสทำพี่ว่าจัว เพโซน่าไลท์ตัวหนึ่ง
ใบสุดท้าย
ใช่ไปสุดท้าย ก็ต้องวัดกันแล้วล่ะเพราะเพย่ากำลังจนอยู่ ตัววัดหนึ่งประกัน ตัววัดหนึ่ง ประกัน คอยจากมือเลย ออเดอร์มุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอล ไปเลยตีสองคนข้างหลังทั้งแวนหลังแวนแล้วก็ตีแวนด้วย28,000ต่อฮิตหนึ่งครั้งมี skill ไม่ทำ wave ด้วยจะเอาบาสประกันตัว
ทิ้งหนึ่ง
ทุนได้ ที ไม่มี ฮิตไปหนึ่ง อันนี้บวก5,000 skill van ตัวหนึ่งบวก5,000แค่นี้แหละ ไปเลย53,000 2 ขี้ โอ้ยความลับเปิดเผย38,000
43,000
โอ้ยไม่ยอมปล่อยด้วยจบ turn
ยังไม่ได้อีก
เอาละยาวๆแล้ววันนี้
หลังสองตัว
เอามา คนไหน
คนนี้ จั่วหนึ่ง
นี่กองเหรอ
เอาเกรดสี่ก่อน ต้องได้เกรดสี่แล้วมันออกไปแล้วสองใบมันไม่ได้แล้ว
ออเดอร์พี่ก็ออกมาแล้วเหมือนกันออก
เรียกาด
ออเดอร์พี่ออกมากี่ใบแล้ววะออกมาแล้ว2ใบ ออกมาหมดแล้วเรียกการเท่าไหร่23,000เหรอ
ใช่ ไม่งั้นไปที่แวนเลยได้คิชิชนะ ไม่แต่พี่โอ๊ตจะมีคอร์สประกันนี่หว่าอาเรีย
สรุปเอาอะไร
เลีย
เอาเรียปล่อย
หิวมาเกรดสี่มาแล้วหิวมาด้วยเกรดสี่
นี่ยังมาเต็มเลยโอ้ย
หิว
อ่ะนะ
ผ่าน
ตัว <laughs> พี่ยาคิดเยอะไปแล้วล่ะ พี่ว่าน่ะไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะ เขาตะบัด
โอ้ยตีไม่เหรอนี่ก็จะบอกผ่านถือนะเนี่ย
ตีอยู่แล้ว ไม่ตีแล้วจะเอาอะไรไปชนะล่ะ Vanguard
ไม่กาด
hit check นะ
นี่ทำอะไร
จน1 1 9 5,000ไง
แต่ตีแค่แวนนะ
เออ
ก็ไม่กาด
ทวินได้โดนคีคีแน่ อุ้ยฟอนต์ว่ะ ไม่มี ตัวบวก5,000 33,000การมาซะ นี่แหละการไม่อยู่แล้วสิ ผ่านแล้ว
มา ดึงทรัพยากรออกมา เท่าไหร่จ๊ะ
5 ใบ
6 ใบมาให้หน่อยสิ
เครียดแล้วสิเครียดแล้วละสิ เครียดแล้วละสิหมายถึงตัวฉันนะเครียดแล้วละสิ เอาคีไปก็ได้
6 ใบ 15,000
ใบที่ไม่น่าได้ใช้ของใหม่ของเรา
เดี๋ยวนะพี่ยาคอตรงนี้ดีกว่านี่ พี่โอ๊ตเอามือขังไปแล้วไม่เป็นไรจั่วไปแล้วด้วย5,000
โอกาส
ข้างหลังอีก 5,000
เข้ามาเลย พี่ไม่กาดหรอก
ขี้ได้
เออไม่กาด อ๋อ
จั่วหนึ่ง ไม่มีใบที่3ไม่มี
damage check ไม่มี
38
ไม่กาด ไม่มี
18 28 38 48
บิสออเดอร์ ชิล30,000ไป43,000อีก 15,000
ผ่านเลย
Stand and draw ไม่มีเพอเพราะมันไม่มีเพออยู่แล้วมันมาจะหมดอยู่แล้ว Counter Blast
ตอนนี้ตัวนี้ยืน 5,000 นอก turn อยู่นะจ๊ะ
Counter Blast
ก็ 5,000 อีกอยู่ดี <laughs> เพราะมี2ตัว
ใช่แต่ช่างมันเถอะ
ไม่มีออเดอร์ก็ตีไม่ฮิตนะ
อะไร
ไม่มีออเดอร์ก็ไม่สามารถทำได้นะ skill น่ะ
แน่นอน
ตัวอะไรเอ่ย
ของใหม่ของเราแต่ว่าไม่ได้ใช้กับ matchup นี้ เพราะมันใช้ soul blast Vanguard 18,000
ชิวบวกไป10,000เป็น28 33
สองได้
ใช่
twin drive ไม่ตีผ่าน
ไม่ดีก็ไม่ตี จั่ว มือหนึ่งไปเข้าคุกจั่วหนึ่ง 5,000 5,000 5,000 18 Vanguard
บวก5,000ยัง
อ๋อไม่ใช่มีเท่าไหร่นะอ๋อบวก5,000เป็น23นี่
หัวหน้า
กองเท่าไหร่
7 ใบ
Vanguard 33
33เท่าอีก5,000
แต่รอบนี้พี่ว่ามีออเดอร์แล้วนี่หว่า แวน
Over guard อ้าวไดดอ โอ้ยคีด้วยฮิวด้วยเดี๋ยวมันเข้าไหมเนี่ย
ก็เอาเป็นเท่าไหร่ <laughs> มันต้องเอาเป็นอยู่แล้วมัน21,000บวก5,000 26,000นะ36 46 56
63ถึงบวก 5,000ทางแนวหน้าก็เป็น61ไม่เข้าอยู่ดี
ไม่เข้า
อุ้ยเกือบตาย Stand and draw ไม่มีเพอหรอกเพอกระบาแล้ว ข้อออเดอร์มุ่งสู่การเป็นสุดยอดไอดอล ทางกระดาษใน5,000มันบอกว่าคุณสามารถหรือเปล่า
ไม่รู้
อ๋อไม่บังคับตี
มาครับจวดเหรอ
28แวน
28ได้ประกันไหม
ไม่ได้ประกันสักตัวเลย เท่ากันมั้ยนะ
เอางั้นเอาดอไป
23
ขี่
ไม่ตีหรอกปาน
จั่ว
โอ้ย
เอามา
เอาไปโอ้ยหน้าเป็นหมื่นแทน ใครดีคะใครดีคะ
ตัวนี้
ได้
ออเดอร์
โอ้โหโดนตัดกระดานแล้วจ้า
มีกี่ใบแล้ว
8 ใบ
ได้แค่8ใบบวก20,000เอาไปออกเลยดีกว่า
แล้วแต่มันออกไม่ได้นี่เด็กหมด
อืม อันนี้บอก5,000ด้วย อากาศรู้18 28 38 48จ้ะ
48 PG ทิ้งออเดอร์เลย ไม่ได้ใช้
43
T8
ผ่านจ้ะ
stand and draw เด็กเหลืออยู่4ใบ ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีคอร์สด้วย
ตี
<laughs> เท่าไหร่
10,000
ขอ5,000ไม่เอาดีกว่าปล่อยเลยไม่ฮิตมีอะไรไหม
ไม่มี
ปล่อย
จบ turn
พี่โอ๊ตจะมาชนะพี่เอยันได้ยังไงเพราะว่ามือพี่โอ๊ตไม่ได้เพิ่มนะ ขอไปนั้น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 
ก็ดีแม็กเพราะไอออเดอร์ขังหลุดเลยเนี่ยแหละ
บังคับเปิด มีเท่าไหร่จ๊ะ1 8เหมือนเดิมไหม
แต่มันเดิมเพราะไม่ได้ประกันออก
ก็20,000
ยู2ใบ
20,000
ยู3ใบ อันนี้มีฮิวไหม เดี๋ยวนับใหม่ก่อนถ้าฮิวช็อตนี้จะชนะเลย เอาเลยอยากตีก็ตี ฮิว2ฮิว2ในแดม1เป็น3เอาสิ
16 26 36บวก5,000 41แวนการ์ด
อันนั้นเท่าไหร่นะ
18 28 38 48
ถ้าฮิวเดียวชนะเลย
แต่เว้นออกไม่ได้นะ
damage check
<laughs> สมมติเป็นฮิวเข้า turn จั่วก็ออกไม่ได้อยู่ดีวะเนี่ยเธอจะออกยังไงเบน
อ๋อสมมติเป็นฮิวใช่ไหมแล้วใบนี้โจขึ้นมาจริงๆถ้าไม่ซวยจริงๆอ่ะพี่โอจะได้พี่โอจะปา PG ตรงนี้แล้วก็ได้จั่วเป็น trigger สมมติว่าพี่โอจั่วเป็น trigger ก็จริงหรือจั่วเป็น normal อ่ะ
ไม่แต่ค่ะพี่โอ๊ตเอาเวนออกไม่ได้ไง
ก็บาสหนึ่งประกันออกมาไง
ใช่แต่พี่โอ๊ตเอาเวนออกไม่ได้แต่มือพี่ย่าแบบ
พี่อาจะ deck เหลือ1ใบ turn หน้า พี่โอ๊ตมี1 PG กับอีกการ์ดอีก เท่านี้
ไม่รู้พี่โอ๊ตแพ้แล้ว
พี่อาจจะ deck หมดก่อน
นี่ อ่ะ มีอีกใบหนึ่ง
ก็อยู่ในกองแต่ก็ต้องวัดอยู่แล้ว
ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปไฟระหว่างมังกรนะคะและ อะไรนะคุกก็เป็นเสมอกัน1-1นะคะ
ใช่ อาจจะเป็นเพราะซวยเองเพราะว่าชื่อไม่ครบออเดอร์ไม่ขึ้น
โหพี่ย่ากว่าจะหาเกรด4ได้เหนื่อยเหนื่อย
พี่โอ๊ตตกเพอตั้ง2ตัวถ้ามีเพออาจจะชนะไปนานแล้ว
ตกหน้าแวน2ตัวเหมือนกันจ้ะ
อ้าวของเธอมัน ride ครั้งเดียวก็อยู่แล้วฉัน ต้องเพอเอาพลัง
เอาอะไร ไรครั้งเดียวอยู่ไม่ได้มันต้องหาของรีดเอาทุกอย่างทรัพยากร
แค่ ride ครั้งเดียวก็มี triple drive แล้วฉันไม่เพอมันไม่มีพลังซะหน่อย
ออก ค่ะสำหรับใครดูอยู่อย่าลืม ถ้าชอบกดlike กดshare กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ วันนี้พี่โอกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปไฟต่อไปจะเป็นคลิปอะไรและ deck profile อะไร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย